ตะวันออกกลางระอุ โดรนสังหารผู้บัญชาการฮิซบุลเลาะห์ IDF ยิง UNIFIL ผิดตัว ผบสสอิสราเอลสั่งพร้อมยึด Gaza เพิ่ม สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพิเศษติดตามสถานการณ์ตะวันออกกลางแบบเจาะลึก ในวันที่ความตึงเครียดระหว่างอิสราเอล เลบานอน ฉนวนกาซายังคงทวีความซับซ้อน และกลายเป็นเวทีที่ทั่วโลกจับตาอย่างใกล้ชิด วันนี้เรามี สาม เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งการโจมตีด้วยโดรนใกล้เมืองไทร์ การยิงใส่กองกำลัง UNIFIL ที่ถูกระบุผิดพลาด และท่าทีใหม่จากผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอิสราเอลที่ประกาศชัดว่าฮามาสต้องถูกรื้อถอน ไม่ว่าด้วยข้อตกลงหรือด้วยกำลังทหาร ทั้งหมดนี้จะมีผลต่อดุลยสถานของภูมิภาคอย่างไร ติดตามได้ในรายงานข่าวพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เริ่มต้นกันที่จังหวัดไทร์ทางตอนใต้ของเลบานอน เมื่อสื่อท้องถิ่นรายงานว่าได้เกิดเหตุโดรนโจมตีรถยนต์คันหนึ่งในหมู่บ้านอันมันซูรี โดยแรงระเบิดสร้างความเสียหายรุนแรงทำให้ผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นผู้บัญชาการภาคสนามของฮิซบุลเลาะห์เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย และสื่อบางสำนักของซาอุดีอาระเบียเช่นอันฮาดัต ระบุชื่อบุคคลที่ตกเป็นเป้าหมายได้แก่โมฮัมหมัดชิยุกและลัดวานคาชับ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าสนใจขึ้นอีกขั้นคือ รายงานจากอันมยาดินที่ยืนยันว่าโมฮัมหมัดชิยุกไม่ได้เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ภาคสนามของฮิซบุลเลาะห์เท่านั้น แต่ยังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอันมันซูรีอีกด้วย หมายความว่าบทบาทของเขาครอบคลุมทั้งภาคการศึกษาและภาคทหารในพื้นที่ ซึ่งเป็นลักษณะที่พบได้ในหลายหมู่บ้านทางตอนใต้ของเลบานอน กระทรวงสาธารณสุขเลบานอนยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย ขณะที่รูปภาพจากจุดเกิดเหตุเผยให้เห็นสภาพรถยนต์ที่ถูกทำลายเกือบทั้งคัน สันนิษฐานว่าถูกโจมตีด้วยกระสุนปล่อยนำวิถีจากโดรนติดอาวุธ ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ถูกใช้เพิ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาในพื้นที่ชายแดน ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่อิสราเอลกำลังขยับเข้าใกล้ ปฏิบัติการจำกัดวงในเลบานอน ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ประกอบด้วยการโจมตีทางอากาศ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไซต์ผลิตอาวุธของฮิซบุลเลาะห์ในหุบเขาเบกา และในกรุงเบรุต โดยเฉพาะไซต์ที่ใช้ดัดแปลงจรวดให้กลายเป็นมิสไซล์ความแม่นยำสูง แหล่งข่าวของอิสราเอลให้ข้อมูลว่าฮิซบุลเลาะห์ยังคงมีจรวดหลายหมื่นลูก และมิสไซล์หลายพันลูก รวมถึงโดรนแบบติดระเบิดจำนวนมากที่ผลิตขึ้นหลังสงครามครั้งสุดท้าย
ต่อกันด้วยเหตุการณ์ที่สร้างความกังวลในวงการความมั่นคงระหว่างประเทศ เมื่อกองทัพอิสราเอลเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ของกองกำลังรักษาสันติภาพสหประชาชาติ หรือ UNIFIL ทางตอนใต้ของเลบานอน โดยเข้าใจผิดว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยใกล้ชายแดน รายงานจากรอยเตอร์สระบุว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่เอลฮามาเมส ซึ่งเป็นแนวรบที่มีการลาดตระเวนหนาแน่น กองทัพอิสราเอลออกแถลงการณ์ว่า ทหารของตนยิงกระสุนเตือนใส่บุคคลสองราย และเพิ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นเจ้าหน้าที่ UNIFIL สาเหตุเกิดจากทัศนวิสัยต่ำเพราะสภาพอากาศไม่ดี อย่างไรก็ตาม รายงานของ UNIFIL ให้ข้อมูลที่แตกต่างโดยระบุว่า การยิงถูกปล่อยออกจากรถถังเมอร์กาวาของอิสราเอล ที่เข้ามาอยู่ภายในดินแดนเลบานอน และกระสุนตกห่างจากเจ้าหน้าที่เพียง ห้า เมตร ทำให้ทีมต้องรีบหาที่กำบังเพื่อป้องกันอันตราย UNIFIL เรียกเหตุการณ์นี้ว่า การละเมิดอย่างร้ายแรงต่อมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ที่กำหนดว่าไม่ควรมีกองกำลังติดอาวุธปฏิบัติการในภาคใต้ของเลบานอน ยกเว้นกองกำลัง UN และกองทัพเลบานอนเท่านั้น ขณะที่กองทัพเลบานอนเอง ก็ออกแถลงการตอบโต้ โดยกล่าวหาว่าอิสราเอลละเมิดอธิปไตยและสร้างความไม่มั่นคงภายในประเทศ แม้อิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์จะมีข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายยังคงกล่าวหากันไม่หยุด อิสราเอลกล่าวว่าฮิซบุลเลาะห์กำลังเสริมกำลังอาวุธ ขณะที่เลบานอนกล่าวหาว่าอิสราเอลยังไม่ถอนทหารทั้งหมด และยังปฏิบัติการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง เหตุยิงผิดตัวครั้งนี้จึงกลายเป็นสัญญาณว่า ชายแดนยังคงมีความเสี่ยงสูงต่อความเข้าใจผิด ที่อาจลุกลามกลายเป็นความรุนแรงระดับใหญ่
ขยับไปที่ฉนวนกาซาเมื่อพลเอกไอยานซาเมีย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ ไอ ดี เอฟ ได้ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์ที่กองพลกาซาและราฟา พร้อมประกาศท่าทีที่แข็งกร้าวว่า กองทัพต้องพร้อมยึดพื้นที่เพิ่มเติม และต้องรื้อถอนฮามาสให้ได้ ไม่ว่าด้วยข้อตกลงหรือด้วยกำลังทหาร ซาเมียระบุว่าแม้จะอยู่ในช่วงหยุดยิง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกรอบการปล่อยตัวตัวประกัน แต่อิสราเอลยังคงควบคุมพื้นที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฉนวนกาซา โดยไม่ควบคุมประชาชน แต่เน้นการรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะแนวเส้นเหลืองหรือว่า Yellow Line ซึ่งเป็นเส้นควบคุมสำคัญที่ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวของฮามาสและป้องกันการพื้นสร้างขีดความสามารถทางการทหาร เขาระบุว่าแม่ทัพภาคใต้จะเดินหน้ายุทธการทำลายเครือข่ายอุโมงค์กำจัดสมาชิกกองกำลังติดอาวุธ และควบคุมพื้นที่สำคัญไม่ให้ถูกใช้เป็นฐานตั้งต้นของฮามาสอีกครั้ง นอกจากนี้ซาเมียยังกล่าวถึงกระบวนการตรวจสอบความล้มเหลวของวันที่ เจ็ด ตุลาคม โดยย้ำว่าได้ตั้งคณะสอบสวนผู้เชี่ยวชาญขึ้นทันทีหลังรับตำแหน่ง เพื่อค้นหาความจริง และปฏิรูปกองทัพอย่างลึกซึ้ง เขากล่าวว่า ไอ ดี เอฟ จะไม่หลีกเลี่ยงข้อเท็จจริง และจะใช้บทเรียนทั้งหมด เพื่อปรับปรุงโครงสร้างและความพร้อมของกองทัพ เขาทิ้งท้ายว่าเหตุการณ์ เจ็ด ตุลาคมจะถูกจดจำตลอดไป ควบคู่กับชัยชนะในหลายสมรภูมิ พร้อมกล่าวกับทหารว่า นี่คือสงครามที่กล้าหาญและความสำเร็จเป็นของพวกคุณ ประชาชนอิสราเอลทุกคนตระหนักและขอบคุณการเสียสละของพวกคุณ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ปฏิบัติการลอบโจมตีในเลบานอน ไปจนถึงความขัดแย้งเชิงโครงสร้างระหว่างอิสราเอลฮิซบุลเลาะห์รวมถึงท่าทีเชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอลต่อฉนวนกาซา แม้บางเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเป็นรายจุด แต่เมื่อรวมกันแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่า ภูมิภาคนี้ยังอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความสงบ และความประทุที่พร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เราจะติดตามสถานการณ์ต่อเนื่อง และกลับมาพบกันใหม่ในรายงานพิเศษครั้งหน้าทางช่องของเรา World Comment สวัสดีค่ะ